ตอนนี้นะครับรถไฟขบวน 257 นะครับ ต้นทางธนบุรีไปทางน้ำตกนะครับ วันนี้ทำขบวนโดยปู่ GEK นะครับ สายนี้เอกลักษณ์ของเขาเลยนะฮะ ปู่ GEK 4038 นะครับ ทำขบวน รถไฟขบวน 257 นะครับธนบุรีน้ำตกนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ